ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเอาอะไรเอาน้ำเหรอ
มันจะกินน้ำมันจะหยิบน้ำไม่ได้เลยพี่ จริงใช่ไหมคะพี่ พี่ไม่โกหกฝ้ายใช่ไหม
จริงพี่ไม่ได้โกหกนะจริงๆ
ฝ้ายจะได้กลับมามองเห็นอีกแล้วใช่ไหมพี่ ฝ้ายดีใจจังเลยอะ
พี่ดีใจกว่าฝ้ายอีก ไป อยู่ข้างซ้ายนะนิดเดียว อ่านี่แหละค่อยๆนั่งเลย จ้ะ ดีมาก
พี่ ฝ้ายเกลียดตัวเองจังเลยอะ ที่ตาฝ้ายบอดมองไม่เห็น ทุกวันนี้ฝ้ายต้องเป็นภาระของพี่ตลอด
ฝ้ายอย่าคิดอย่างนั้นสิ ฝ้ายไม่เคยเป็นภาระให้พี่เลยนะ
พี่ ฝ้ายอยากมีปาฏิหาริย์จังเลยอะ ฝ้ายอยากกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่ง แต่ฝ้ายรู้ ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ ฝ้ายจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของพี่ไง
ฝ้ายไม่ต้องกลัวนะ ต่อให้มันไม่มีปาฏิหาริย์พี่สัญญาว่าพี่จะดูแลฝ้ายไปจนแก่จนเฒ่าเลย พี่จะไม่หนีไปไหน
จริงๆนะพี่ พี่จะไม่ทิ้งฝ้ายไปไหนนะ
จริง
ฝ้ายรักพี่จังเลยอะ
พี่ก็รักฝ้ายเหมือนกัน วันนี้ฝ้ายต้องชอบแน่ๆของโปรดทั้งนั้น
โอ๊ย โอ๊ยแค่น้ำทิ้งไว้หยิบไม่ได้
เฮ้ยฝ้าย ฝ้าย ฝ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นก่อน เดี๋ยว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 พี่ทำให้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝ้ายเอาอะไรเอาน้ำเหรอ
มันจะกินน้ำมันจะหยิบน้ำไม่ได้เลยอะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้ดีกว่า นะเดี๋ยว ก่อนนะ นี่ ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อนี่ไงน้ำ เดี๋ยวพี่เทให้ฝ้ายนะ อ่ะถือแก้วก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มาแล้ว โอเคนี่ไง ไม่เป็นไรนะ
พี่ ไม่เกลียดตัวเองจังเลยอะทำไมเมื่อไหร่ไฟจะเลิกตาบอดสักทีพี่ ไฟไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากตายอะพี่
เดี๋ยว ฝ้ายอย่าพูดอย่างนั้นสิ ฝ้ายลองคิดดูถ้าถ้าฝ้ายไม่อยู่แล้วพี่จะอยู่ยังไง ฝ้ายใจเย็นก่อนนะ พี่เชื่อว่า ปาฏิหาริย์ต้องมีจริง วันหนึ่งจะต้องมีคนใจดีเขาบริจาคดวงตาให้ฝ้าย แล้วฝ้ายจะได้กลับมามองเห็นอีกครั้งนึงไง
มันจะมีเหรอพี่ จะมีใครที่ไหนเขาบริจาคดวงตาให้ฝ้ายอะ
มี ต้องมีสิ ตอนนี้ใจเย็นก่อน ฝ้ายต้องรอวันนั้น วันที่ฝ้ายกลับมามองเห็นอีกครั้งนึงไง นะเชื่อพี่
มันจะมีใช่ไหมพี่มันจะมีใช่ไหม
ใช่ มี
ไม่จะรอนะพี่ไม่จะรอปาฏิหาริย์นะพี่นะ
นะ นี่พี่ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งเจ้าอร่อยมาด้วยนะ มา ทานข้าวหน่อย นะจะได้แข็งแรง นี่มาแล้ว เจ้าเนี้ยอร่อยที่สุดในซอยเลยได้กลิ่นก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเจ้าไหน นี่ลองดูสิ เออ เดี๋ยวพี่ป้อนไหม อืมถ้างั้นพี่มีอย่างอื่นด้วย มี มะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวาน ที่ฝ้ายชอบไง กินหน่อยนะนะอย่าคิดมากเลยตอนนี้ต้องเข้มแข็งไว้ก่อน นะฝ้าย เชื่อพี่นะ จริงๆนะครับคุณหมอ ได้เลยครับแล้วแล้วผมจะรีบเข้าไปนะครับขอบคุณครับ
มีอะไรเหรอพี่ ทำไมน้ำเสียงเหมือนดีใจจังเลยอะ
ฝ้ายจะไม่ให้พี่ดีใจได้ไง รู้หรือเปล่าว่า ฝ้ายจะกลับมามองเห็นอีกครั้งนึงแล้วนะ มีคนใจบุญเขาบริจาคดวงตาให้ฝ้ายแล้ว
จริงใช่ไหมคะพี่ พี่ไม่โกหกฝ้ายใช่ไหม
จริงพี่ไม่ได้โกหกนะจริงๆ
ฝ้ายจะได้กลับมามองเห็นอีกแล้วใช่ไหมพี่ ฝ้ายดีใจจังเลยอะ
พี่ดีใจกว่าฝ้ายอีก
พี่ แล้วเมื่อไหร่เขาจะบริจาคให้ฝ้ายเหรอฝ้ายจะได้ดวงตาเมื่อไหร่ล่ะพี่
คือคุณหมอเขาบอกว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็เซลล์ประสาทตาเข้ากันได้ดีเนี่ยนะ อาทิตย์หน้าก็ เข้าไปที่โรงพยาบาลได้เลยจ้ะ
พี่ พี่ มันจะได้มองเห็นแล้วมันจะได้มองเห็นแล้วพี่ พี่ไม่อยากจะมองเห็นซะพรุ่งนี้เลยอะพี่
ใจเย็นๆสิใจร้อนอีกแล้วนะเราเนี่ย
ก็ไฟอยากจะมองเห็นแล้วพี่ไฟอยากจะเห็นหน้าพี่แล้ว พี่กด ถ้าไฟกลับมามองเห็น เราแต่งงานกันนะพี่นะ
จ้ะฝ้าย พี่รักฝ้ายนะ
ไฟก็รักพี่จ้ะพี่ ไฟดีใจจังเลยอะ
กินขนมต่อ <laughs> บอกแล้วปาฏิหาริย์ต้องมีจริงใช่ไหม วันนี้ฉลองกันดีกว่านะ
จ้ะพี่
ฉลองอะไรดีนะข้าวเหนียวหมูปิ้งไหม <laughs> ดีไหมของโปรดเลย
คุณฝ้ายคะ เดี๋ยวหมอจะค่อยๆแกะผ้าก๊อซที่พันดวงตาคุณไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวคุณค่อยๆลืมตานะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงคะ
คุณหมอคะ
คะ
คุณหมอ ฉันมองเห็นแล้วค่ะคุณหมอ ฉันมองเห็นแล้วค่ะ
ค่ะ ใจเย็นค่ะ หมอดีใจด้วยนะคะ ที่คุณมองเห็น แปลว่าดวงตาของคุณน่ะเข้ากันได้ หลังจากนี้เนี่ยก็พยายามอย่าให้ดวงตาเจอกับแสงแดดโดยตรงนะคะ หรือว่าถ้าต้องออกไปเจอแสงแดดเนี่ยก็ให้ใส่แว่นกันแดดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าหมอจะนัดมาตรวจอีกทีนึง
ค่ะคุณหมอ ขอบคุณมากเลยนะคะ
หมอขอตัวนะคะ
ค่ะ
ฝ้าย พี่ พี่ดีใจด้วยนะที่ที่ฝ้ายมองเห็นแล้ว
ไฟดีใจมากเลยพี่
ฝ้ายมองเห็นแล้ว เรื่องแต่งงานเนี่ย เราจะแต่งงานกันอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่ ไฟสัญญากับพี่แล้วไงว่าไฟจะแต่งงานกับพี่ พี่กด นี่พี่ตาบอดเหรอ
ใช่ พี่พี่ขอโทษนะที่ที่พี่ไม่ได้บอกฝ้าย แล้วเรา เราจะแต่งงานกันอยู่ใช่ไหม
แต่งอะไรล่ะพี่ ฝ้ายหนีพ้นจากการตาบอดมา ฝ้ายต้องมาเจอแฟนตาบอดอีกเหรอ ฝ้ายไม่แต่งงานกับคนตาบอดหรอกนะพี่ฝ้ายอายคนอื่นเขา
ฝ้าย ทำไมพูดอย่างนั้นนะแล้วที่เราสัญญากันว่าจะดูแลกันจนแก่จนเฒ่าอ่ะ
สัญญงสัญญาอะไรพี่ ตอนนั้นฝ้ายรู้ว่าพี่ไม่ได้ตาบอดแต่ว่าตอนนี้พี่ตาบอดพี่คิดว่าการที่ฝ้ายกลับมามองเห็นอีกครั้งอะแล้วฝ้ายจะกลับไปแต่งงานกับคนที่มันตาบอดอย่างนั้นเหรอฝ้ายออกมาจากโลกมืดได้แล้วอะแต่ฝ้ายไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะตาบอดแบบนี้ฝ้ายรับไม่ได้จริงๆพี่
ฝ้าย พี่ไม่คิดเลยนะว่าฝ้ายจะพูดแบบนี้ ถ้างั้นเราสองคนก็ ไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว นี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่จะมอบให้ฝ้าย เก็บรักษามันให้ดีนะฝ้าย
ดูแลดวงตาของผมให้ดีนะที่รัก พี่กด
ผมไม่เคยคิดเลยว่าผู้หญิงที่ผมรักและดูแลเขามาตลอด วันหนึ่งที่เขากลับมามองเห็น ก็จะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ผมไม่เสียดายดวงตาที่ผมมอบให้เขาไป แต่ผมแค่เสียใจ ที่เขาไม่เคยรักผมจริงเลย